Doesn't matter what you see in all the art and just how you feel inside and just do it.
Put the pedal to the metal and I'm off. Ain't never getting lost. We dream a lot, turn and roll cross. Put the pedal to the metal and I'm all in the stereo. One thing for sure, keep my foot on the floor. Put the pedal to the metal and I'm off. Ain't never getting lost. We dream a lot, turn and roll cross. Put the pedal to the metal.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมที่ปุกกี้บอกว่าเกี่ยวกับลูกกลมๆในตอนต้นรายการ นั่นก็คือการเล่น juggling นั่นเองค่ะ เพื่อนบางคนนะคะ อาจจะไม่รู้จักหรือว่าอาจจะเคยคุ้นหูกันมาบ้างแล้วนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับการเล่น juggling ให้มากขึ้นกันดีกว่านะคะ กับพี่ๆกลุ่มบางกอก juggling สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วอยากทราบว่า juggling เนี่ยค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
Juggling ถ้าพูดถึงความหมายกว้างๆก็คือ juggling จะเป็นการโยนของตั้งแต่สองอย่างให้ลอยอยู่ในอากาศ
แล้วพี่ๆกลุ่มบางกอก juggling เนี่ยมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยที่สวนสันติชัยปราการตรงถนนพระอาทิตย์นะครับก็จะมีกลุ่มคนที่เล่น juggling อยู่
อ๋อ
แล้วทีนี้พวกเราก็สนใจแต่ละคนก็ ผ่านมาก็เห็นแล้วสนใจ ก็เลยเข้ามาลองเล่นดู
อ๋อค่ะ
ทีนี้พอลองเล่นดูแล้วก็ติดก็มาทุกวันทุกวันทุกวันก็รู้จักกัน
อ๋อก็เลยมารวมตัวกันได้
ก็เลยมารวมกลุ่มกันครับ
โอ้โหเห็นอุปกรณ์มากมายขนาดนี้เลยนะคะปุกกี้ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงอยากจะชมแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า แต่ละชิ้นเนี่ยเล่นยังไงเอาเป็นว่าพี่ช่วยสาธิตให้ปุกกี้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
บอลก็เล่นไม่ยากครับแค่ใช้หลักการที่ว่า ให้ลูกบอลลูกนึงเนี่ยลอยอยู่ในอากาศพอลูกบอลจะตกเราก็เอาอีกลูกนึงขึ้นไปแทนที่ อย่างเงี้ยก็เป็นเบสิกสำหรับบอลครับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะมาสาธิตก็คือคลับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือวิธีเล่นก็จะคล้ายๆกับบอลที่เสนอไปเมื่อกี้ แต่ว่าจะใช้ทักษะมากขึ้นนิดนึงตรงที่บอลเนี่ยเราจะโยนขึ้นไปในแนวดิ่งอย่างเดียวแต่ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เราจะต้องทำให้มันหมุนด้วย วิธีเล่นนะครับก็เหมือนกันพยายามให้ชิ้นหนึ่งเนี่ยลอยอยู่ในอากาศ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ขึ้นไปแทนที่ระหว่างที่อีกอันหนึ่งจะตก
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ และนี่ก็คือคลับนะคะ และก่อนหน้านั้นก็เป็นบอลนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราไปชมชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ จากพี่บอลค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผมส่วนอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ จะเรียกว่า point ครับผม ประวัติของ point คือเป็นอาวุธของชาวเมารีนะครับ point ต้องใช้แยกประสาทระหว่างมือซ้ายกับมือขวานะครับ การเล่นคือ ให้ point ของมือซ้ายกับมือขวา อยู่ระนาบของตัวเราแต่ ให้ไปคนละทิศกับเรานะครับผม ขั้นแรกของพื้นฐานของการ เล่น point คือเราต้องเหวี่ยงสลับ มือซ้ายมือขวา สลับไปสลับมา เราพยายาม เหวี่ยงให้มันอยู่ในลักษณะเป็นวงกลมให้มากที่สุดครับผม แล้วก็ท่านี้จะถูกพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผม
ขอบคุณมากค่ะ และนี่ก็คือปอยนะคะส่วนพี่ต้องเล่นอะไรคะ
เขาเรียกว่า Devil Stick ครับผมครับผมคือแรกเริ่มนะครับ ก็จะแบบว่าวิธีการเล่นมันจะต้องตีตรงข้อครับ ใช้กฎของแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะเล่นยาก ในบรรดาเกือบทุกๆชิ้นนะฮะ เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยติดมือครับ มันอาจจะหลุดบ้าง อะไรบ้างมันแล้วแต่เรา ความสามารถในการ control นะครับผม ก็จะมีท่าพื้นฐานก็จะ แต่ส่วนใหญ่ที่เริ่มก็จะเริ่มจากพื้นนะครับ ก็ตีข้อมันพลิกไปพลิกมาเสร็จแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ทำกลางอากาศนะฮะ ก็มีท่าพื้นฐานอยู่ 2-3 ท่าครับ ก็มีหมุนข้างครับ ก็มีโยนนะฮะ ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ แม้การเล่น juggling เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะคะ ต้องใช้สมาธิมากมายเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าพี่อยากจะทราบว่าพี่นันเนี่ยได้อะไรจากการเล่น juggling บ้างคะ
ก็ที่เห็นโดยตรงเลยก็คือเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
อืม
ฝึกสมาธิกับมันได้เวลาเล่น
อ่าใช่
เพราะว่าเราจะต้อง คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำอะไรอยู่
อืม
แล้วก็จากผล การวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็บอกแล้วว่าคนที่เล่น juggling เนี่ยจะฉลาดขึ้น
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะคะ และเราจะสามารถไปเล่น juggling ได้ที่ไหนอะคะ
ผมแนะนำให้ไปที่สวนสันตินะครับ
อ๋อ
ที่สวนสันติชัยปราการนี่จะอยู่ ติดกับถนนพระอาทิตย์ครับผม
อืมสามารถไปเล่นได้กี่โมงคะ
ส่วนกลุ่มผมนี่จะไปประมาณ4 โมงครับผมประมาณช่วงเย็นๆของทุกวันครับผม
แล้วนอกเหนือจากที่สวนสันติแล้วเนี่ยมี ที่ไหนอีกหรือเปล่าคะที่จะทำให้เพื่อนๆที่อยากจะลองเล่น juggling เนี่ยได้ศึกษาหาข้อมูลกันนะคะ
ครับผมก็จะมีเป็นเว็บไซต์ที่อยู่ในเว็บบอร์ด มีพวกเรามีพี่นันเป็น webmaster อยู่ครับ ก็เสื้อ ตามเสื้อคือ Juggling Plus ครับผม
Juggling พัทนะคะ เห็นมี
อันนี้ก็เป็นอี
เสื้อ
กเว็บหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Freestyle by Teen ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆกลุ่มบางกอก Juggling มากๆเลยค่ะ ที่มาแนะนำกิจกรรมดีๆ ให้พวกเราชาว Teen ได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะสำหรับตอนนี้นะคะปุ๊กกี้เห็นแล้วเนี่ยอยากจะลองเล่นบ้างแล้วสิคะ เอาเป็นว่าขอให้พี่ๆเขาเนี่ยช่วยฝึกให้ดีกว่านะคะ
พยายามโยนให้ลูกมันลอยอยู่ข้างบนครับ
อย่างนั้นแหละครับ
แล้วอีกสองลูกก็
ลองสองลูก
โยนลูกนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
โยนไม่เป็นติ๊กติ๊ก
เป็นยังไงกันบ้างคะกับลีลาการเล่น juggling ของบุกี้แหมเล่นเพลินเลยนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เพื่อนๆสามารถไปเล่นได้เพื่อผ่อนคลายในเวลาว่างๆปุกกี้ว่านะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยหาเวลาในการทำกิจกรรมเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือว่าเล่นกีฬาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เครียดจากการเรียนหรือว่าการทำงานจนเกินไป ว่าตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของเราแล้วสิคะปุกกี้แล้วก็รายการ Freestyle by Teen ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
Put the pedal to the metal and I'm off. Ain't never getting lost. We dream a lot, turn with no cost. Put the pedal to the metal a little more in the stereo. But one thing for sure, keep my foot on the floor.
โอ้ยผลงานของเพื่อนๆกลุ่มม.4 นี่ยกนิ้วให้เลยค่ะ กับ Freestyle by Teen รายการน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เราได้ความรู้เกี่ยวกับอีบุ๊กกันไปเต็มๆเลย ที่สำคัญค่ะ ดูแล้วหนูอยากหัดเล่น juggling บ้างจังเลย แต่ว่าเดี๋ยวรอจบรายการก่อนนะคะ จะแวะไปฝึกเล่นบ้างค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นติชม หรือว่าให้กำลังใจเพื่อนๆกลุ่มม.4 แล้วก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาได้ค่ะ โดยพิมพ์ TK ตามด้วยความคิดเห็นของเพื่อนๆนะคะ แล้วส่งมาที่ 487003 ค่าบริการครั้งละ 3 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เรื่องราวของรายการเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ในช่วงหน้านุ้ยมีข่าวคราวความคืบหน้า ของเพื่อนๆที่จะมาเข้าร่วมโครงการ Teen TV by Teen รุ่นที่ 2 มาฝากกันด้วย ติดตามชมกันให้ได้นะคะ